กลับมาช่วงที่ 2 ของรายการตรงปกตรงประเด็นนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ 5 กรกฎาคมนะครับ ก็ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมรายการ บางท่านก็รับชมย้อนหลังนะครับ ก็กราบขอบพระคุณที่ช่วยกันกดแชร์นะแชร์ส่งกันต่อๆไปนะครับ ถ้ามีอะไรก็ติชมกันมาได้ วันนี้ก็อย่างที่ปกนะพาดหัวไว้นะครับ เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำเพื่อไทยไปต่อ นายกรัฐมนตรี ไม่มีคำว่าก้าวไกลแล้วนะครับ ทำไมถึงฟันธงอย่างนั้นทำไมถึงวิเคราะห์แนวโน้มเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าโดยความเชื่อของเราก็คือว่าของเราคือของรายการนะ <laughs> คุณพิธานี่ยากครับที่จะไปถึงดวงดาวได้ เพราะว่าการ โหวตนายกรัฐมนตรีนั้นนะต้องใช้เสียง376เสียงให้ได้เป็นอย่างน้อยนะครับ376เสียง ครึ่งหนึ่งก็375ของสมาชิก2สภานะครับ สัปดาห์หน้ารู้กันแล้วครับ และผมได้ทิ้งท้ายไว้ในช่วงที่แล้วบอกว่าอาจารย์วันนอร์จะเปิดโอกาสให้ ถึง2รอบ3รอบนะครับ คือดูสถานการณ์แต่จะเปิดโอกาสให้เพราะอะไรครับเพราะ MOU ที่ ได้พูดถึงเมื่อสักครู่นะครับได้เขียนเอาไว้ชัดเจน ใน MOU 4 ข้อ เมื่อวันที่ 3 ตอนแถลงข่าวนะครับ ตกลงกันแบบฉุกละหุกแล้วครับ คนแดนไกลเคาะวันนอประธานสภา แถลงการ4ข้อ นะ เอาข้อที่3เลย ข้อตกลงเรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรในครั้งนี้เป็นไปเพื่อสร้างความเป็นเอกภาพระหว่าง8พรรคในการจัดตั้งรัฐบาล เสนอและสนับสนุนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างสุดความสามารถ โดยดำเนินการตามข้อตกลง MOU ที่ได้แถลงร่วมกันเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2566 นะครับนี่ข้อ 3 นะครับ ยังไม่ถึงข้อ 4 ที่ สีแดงๆนะฮะเดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์ต่อ เอามาที่ผมต่อ วิเคราะห์ตำแหน่งนายกกันต่อนะฮะ ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี อันนี้คือ ซึ่งแน่นอนแหละครับ พรรคเพื่อไทยต้อง เดินหน้าต่อไปอุ้มให้คุณพิธา ไปถึงวันโหวตนายกรัฐมนตรีให้ได้ จะไม่เสนอตัวแข่งขันแน่นอนอันนี้เชื่อได้เลยนะครับ และทำไมฟันธงว่าเพื่อไทยไปต่อนายกรัฐมนตรี บอกไปแล้ว ว่าคุณพิธาจะไม่ถึงฝั่งคะแนนไม่พอ เช็คกันจนถึงนาทีสุดท้ายคะแนนจากสวยังไม่พอนะครับ ยิ่งกว่านั้นนะครับสวหลายคนก็เริ่มพูดแล้ว กิติศักดิ์รัตนวราหะโอเคนี่สวตัวตึงที่เขาเรียกกันนะครับอีกหลายคนนะครับ บอกว่านอกจากนายกไม่ใช่พิธาแล้วนะครับ รัฐบาลชุดหน้านะครับ ใครที่จะมาเป็นนายกนะไม่ว่าจะชื่ออนุทิน ชื่ออุ๊งอิ๊งชื่อเศรษฐา รัฐบาล นั้นต้องไม่มีพรรคก้าวไกลด้วย นี่สวหลายคนคิดอย่างนั้นนะครับ คือนอกจากตัวคุณพิธาแล้วนี่คำว่าก้าวไกลก็ไม่เอานะ เพราะอะไรครับสารตั้งต้นมันเราก็พูดกันหลายครั้งแล้ว การแก้ไขมาตรา112นโยบายสุดโต่งหลายเรื่องสวเขารับไม่ได้ อย่าว่าแต่สวเลยสสหลายพรรคบางพรรคเขาก็ไม่เอา ภูมิใจไทยหัวเด็ดตีนขาด112เขาไม่แตะ ภูมิใจไทย71เสียงนะครับ นี่เขาตั้งเป็นเงื่อนไขเลยเงื่อนไขแล้วก็เงื่อนตายด้วยจะว่าไปแล้วนะครับ แต่ว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะ ก็ยังคงรักษารูปทรงรักษาทรงมวยเนี่ยค่อนข้างดีนะ จะว่าไป คือยังไม่ออกอาการมากนักว่าถอดใจใจฝ่อตรงกันข้าม นะฮะ การที่ ได้คนกลางมาเป็นประธานสภา คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ยังพูดนะครับบอกว่านี่คือการถอย แต่ว่าเป็นการรุกนะครับ อะไรนะรุกเป็นถอยเป็นอะไรประมาณนี้นะ ขอดูนิดหนึ่ง นี่น้องๆเขาทำกราฟิกมานะ คุณพิธาแสดงความมั่นใจบอกว่าเสียงสนับสนุนสวขณะนี้มีมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว จึงถือเป็นการส่งสัญญาณภาวะผู้นำที่ดีคือชมตัวเองด้วยนะ <laughs> รุกได้ถอยเป็นคำนี้รุกได้ถอยเป็น นะฮะ เช่นแม้จะเป็นพรรคที่หนึ่งจะต้องเสนอชื่อประธานสภา แต่ขณะเดียวกันก็รักษาความเป็นเอกภาพเพื่อที่จะได้เป้าหมายที่ใหญ่กว่า ก็เป็นสิ่งสำคัญ แสดงให้เห็นอีกว่าผู้นำคนนี้ก็เข้าใจว่าเมื่อเวลารุกก็รุกให้สุด เมื่อเวลาที่ถอยถ้าไม่เสียหลักการก็ได้ในสิ่งที่ไม่เสียหลักการ คือกำลังจะบอกว่าได้อาจารย์วันนอร์มาเนี่ยนะก็ไม่ได้เสียหลักการอะไรมากแต่ยอมถอย จริงๆก็พูดต่อนะท่านผู้ชม พูดต่อว่าในการที่จะก้าวไปให้ไกลนะบางครั้งต้องถอยมาสัก 2-3 ก้าว นะเพื่อจะได้พุ่งเข้าไปข้างหน้า ก็เหมือนคนกระโดดไก่นั่นแหละประมาณนั้น นี่คือความมั่นใจของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ คือมั่นใจจนถึงนาทีนี้แหละวันที่5กรกฎาคม แล้วมันจะเป็นอย่างไรท่านผู้ชมจะเป็นเช่นนั้นไหม ก่อนที่จะวิเคราะห์กันว่า เอาวิเคราะห์ซะเลยก็ได้ นะ ว่าเป็นไปได้ยากคือเช็คดูแล้วสวก็ยังไม่เอา ตอนนี้นะครับ เพื่อไทยเขาก็รอ ต้องบอกว่ารอส้มหล่นจริงส้มหล่นนี้นี่ก็คือพรรคส้มอะนะพรรคก้าวไกลนี่ไปต่อไม่ได้พิธาโหวต2 ครั้งก็แพ้คะแนนไม่ถึง พรรคเพื่อไทยก็คงจะต้องดูแลบ้านเมืองเหมือนกันแหละครับ ก็ต้องคงจะต้องทิ้งก้าวไกล ก็ต้องบอกกันตรงๆว่า ขอจัดตั้งรัฐบาลเอง คือพรรคเพื่อไทยจะอุ้ยอี้อ้อแอต่อไปก็ไม่ได้นะครับนี่ขนาดเขาเล่นบทแบบนี้พรรคเพื่อไทยก็ยังโดนด่าเยอะนะ คือบางเอิญเขาก็ไปติดกับดักคำว่าพรรคฝ่ายประชาธิปไตย แยกจากก้าวไกลไม่ได้ ทั้งๆที่ตอนเลือกตั้งเนี่ยแซะกันทุกวันนะโจมตีกันทุกวัน แต่บังเอิญมัน ติดกับดักคำว่าพรรคฝ่ายประชาธิปไตยก็ต้องลากคู่กันมาเรื่อยๆจะออกก็ออกไม่ได้ ก็เหมือนที่คุณหมอชลน่านเคยพูดแหละครับ ประชาชน25 ล้านเสียงผูกเรากันเอาไว้ จะออกก็ออกไม่ได้เหมือนพ่อแม่จับคลุมถุงชน นะ อันนั้นแหละคือความจริงที่คุณหมอชลน่านพูด อาจจะหลุดมาอะไรกันแล้วแต่นะฮะ แต่ว่าถึงนาทีข้างหน้านะเพื่อไทยต้องแสดงบทภาวะผู้นำต้องไปต่อ แล้วจะเอาพรรคก้าวไกลไปด้วยเพื่อไทยก็รู้เพื่อไทยก็รู้มาตั้งแต่ปีมาโวแล้วรู้มานานแล้วครับท่านผู้ชมว่าก้าวไกลสุดท้ายพิธาจะไม่ผ่านด่านการโหวต เขาก็เตรียมไว้แล้วจะให้เศรษฐาหรืออุ๊งอิ๊งเป็นนายก เขาต้องเดินสูตรนี้ต่อไป ขณะแม้จะมีคู่แข่งอย่างลุงป้อม อันนี้ต้องว่ากันอีกทีนะก็สูสีดูดีแล้วแต่การเจรจาการตกลงแต่ว่าขณะนี้เพื่อไทยต้องไปต่อเขาจะไปต่ออย่างแน่นอน นานหน่อย จริงๆบ้านเมืองนี้ไม่วุ่นวายมากนักหรอกครับถ้าก้าวไกลกับเพื่อไทยไม่มาติดกับดักคำว่าประชาธิปไตยนะ จริงๆเพื่อไทยควรจะ แยกข้างแยกมาตั้งรัฐบาลแข่งกับก้าวไกลตั้งแต่นาทีแรกจบไปนานแล้วครับ ใช่ไหมฮะ หลายคนบอกว่าเอ้ย คุณสมานไปวิพากษ์วิจารณ์หน่อยสิเพื่อไทยคุณต้องรับผิดชอบบ้านเมืองไม่ใช่ลากกันไปอย่างนี้ คุณต้องแยกจากก้าวไกลมานานแล้วไปจัดตั้งรัฐบาลไปเจรจากับภูมิใจไทยพลังประชารัฐประชาธิปัตย์ว่ากันไปเลยจัดตั้งรัฐบาลนะครับ ความเห็นนักธุรกิจภาคสังคมหลายส่วนหลายภาคส่วนเขาคิดอย่างนี้นะ แต่เอาละ ในเมื่อติดกับดักคำว่าฝ่ายประชาธิปไตยกันมาเรื่อยๆแล้วนะก็คงต้องเดินหน้ากันต่อไป แล้วหวยก็จะออกอย่างที่ผมว่าแหละครับสุดท้ายเพื่อไทย เขาก็จะต้อง จำเป็นต้องสลัดทิ้งพรรคก้าวไกล แล้วเขาก็จะ ถ้าเป็นไปได้ไม่เหลือบากกว่าแรงเขาต้องเอาเก้าอี้นายกรัฐมนตรีเอง นะฮะ เอาแล้วพลังประชารัฐล่ะ วันก่อนเห็นคุณสำราญวิเคราะห์ว่าป้อมผงาดผงาดยังไงล่ะ นะ เราก็วิเคราะห์ว่านั่นก็เป็นสูตรหนึ่ง ที่เป็นไปได้ ลุงป้อมก็เป็นตัวเลือกสำคัญตัวหนึ่งนะ มันอยู่ที่ว่าการเจรจากับพรรคภูมิใจไทย เจรจากับพรรคเพื่อไทย ถ้าพรรคเพื่อไทย นะยินยอม มีการตกลงในเชิงอะไรก็แล้วแต่ดินลับดินลึก นะ บางเรื่องก็พูดไม่ได้อย่างนี้ท่านผู้ชม ลุงป้อมก็เป็นนายกได้ ลุงป้อมมาขอปีครึ่งนี่มีข่าวลือนะลุงป้อมขอปีครึ่ง และที่เหลือก็ให้พรรคเพื่อไทยไป ก็มีการพูดกันอย่างนี้นะ แต่โดยหลักๆแล้วเนื่องจากมันเสียงมันห่างกันมากนะเพื่อไทย141ลุงป้อมพลังประชารัฐนี่40ห่างกัน100เสียงนะท่านผู้ชม พรรคเพื่อไทยถ้ายกเก้าอี้นายกให้กับลุงป้อมน่ะนะ FC คงจะ ถล่มเละเลย นะไม่เพียงด้อมส้มหรอกนะด้อมแดงนี่แหละถล่ม นะจมธรณีแน่นอน ดังนั้น เขาก็คงต่อรองหาความลงตัว นะ ในการที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเอง ไม่แน่นะหมุนไปหมุนมาเนี่ยนะ จากเศรษฐาก็อาจจะเป็นอุ้งอิงก็ได้แล้วแต่ก็มีตัวเลือกอยู่2ตัวนี่แหละ ท่านชัยเกษมนิติสิริแคนดิเดตอีกคนก็ เห็นว่ามีปัญหาสุขภาพก็คงจะไม่มาลงแข่งขัน สถานการณ์ยังไม่แน่นะ ถ้าเจรจากันไม่ลงตัวอีกอ้าว หวยจะออกที่คุณอนุทินได้ไหมกำลังดีเลยนะ71เสียงนี่ คุณอนุทินยังไม่แสดงอาการออกมาว่า พร้อมจะเป็นนะคือประกาศว่าพร้อมจะเป็นนายกแต่ว่าในสูตรอย่างนี้เขายังไม่แสดงท่าทีที่ชัดเจนออกมา ก็ต้องตัดทิ้งไม่ได้นะ ตอนนี้ก็คืออุ๊งอิ๊งเศรษฐาคนใดคนหนึ่ง ลุงป้อมอนุทินนี่คือตัวเลือก กับอีกสูตรหนึ่งนะฮะบอกว่า ถ้าตกลงกันไม่ได้เอาอย่างนี้เลยคุณสำราญเป็นไม่ได้ไหมสูตรอนาคอนด้า อนาคอนด้าคือยังไงท่านผู้ชม ตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยก่อน ทุกวันนี้มัน312อีกฝั่งหนึ่ง188เอา188เสียงเนี่ยนะไปบวกกับสว250เสียง ได้สวมาแค่200เสียงนะ ก็กลายเป็น388แล้ว เกิน376ตั้งนายกไปก่อน เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยที่เขาเรียกกัน แล้วหลังจากนั้น ค่อยดูด นะฮะงู <laughs> ที่เขาว่าสวพาแตกอ่ะ หรือบางคนบอกว่าโอ้ต้องเอาอนาคอนด้ามาเลยนะ เพราะว่ามีอยู่188เสียงสสนะครับในการบริหารรัฐบาลเนี่ยชีวิตจริงมันต้องอยู่กับสส สวเนี่ยแค่ยกมือโหวตนายกแล้วก็จบภารกิจ ชีวิตจริงต้องมารักษาเสียงให้เกินครึ่งของสภาผู้แทนราษฎร ต้องมีเสียงอย่างน้อย250ขึ้นไป ไม่งั้นรัฐบาลคว่ำเข้าเม่าตั้งแต่นาทีแรกแล้ว นะ ก็ต้องไปเอาเสียงล่ะเอามาจากไหนล่ะ ก็พรรคเพื่อไทยนั่นแหละ ที่มีข่าวว่าจะมีอนาคอนด้าตัวเป้งๆนะ6 70 8 60เสียง80เสียงเนี่ยนะซึ่งเป็นไปได้ยากเหมือนกันยาก นี่คืออาการน่าเป็นห่วงของ การเมืองบ้านเรานะในนาทีนี้นะ สูตรเสียงข้างน้อย แล้วมันสุ่มเสี่ยงมากที่จะเกิดม็อบ พรึบทั่วบ้านทั่วเมือง หรือจะถูกครหาโจมตีมากมาย นะ โอกาสเกิดเนี่ยผมแทบบอกว่าปิดประตูเลยนะ ดังนั้นโอกาสที่นี่แหละครับ เพื่อไทยไปต่อ นายกรัฐมนตรี ถ้าเพื่อไทยคุยกับลุงป้อมรู้เรื่องคุยกับบิ๊กหนูรู้เรื่องนะฮะ บ้านเมืองก็คงไปได้เรียบร้อย สมบูรณ์เราก็ภาวนานะครับให้มันจบเร็วๆนะฮะ บางทีกฎกติกาเวลาก็ไม่ต้องใช้กันเต็มแม็กหรอกครับ อันไหนเร็วได้ก็เร็วไปนะลงตัวได้ ก็ลงตัวไป นะครับ นี่คือสถานการณ์โดยภาพรวมทั้งหมดนะ ก็ส่วน สุดท้ายเนี่ยนะลืมพูดไปแม่ ข้อที่4นะข้อที่4ผมจะไม่ขยายความนะ แต่อยากแนะนำให้ไปอ่านในบทความป๋าเปลวสีเงินซึ่งจะต่อท้ายรายการผมเนี่ยเป็นนะคอลัมน์พิเศษเลยของรายการนี้นะ ข้อ4ผมจะอ่านให้ฟังนิดหนึ่งนะอันนี้สำคัญนะครับเป็นมินิ MOU ที่มันงอกมา MOU เมื่อวันที่22พฤษภาคมเนี่ย23ข้อนะ แต่โผล่มาจากการลงนามเมื่อวันที่23วันที่3กรกฎาคมนี่อีก4ข้อเนี่ยนะ โอ้โคตร หนึบเข้าไปอีกนะตอกย้ำจุดยืนของพรรคก้าวไกล ข้อที่4เขียนไว้อย่างนี้ พรรคก้าวไกลและเพื่อไทยยืนยันร่วมกันให้ความเห็นชอบ กฎหมายสำคัญเพื่อประชาชนซึ่งรวมถึงการนิรโทษกรรมคดีแสดงออกทางการเมือง และการแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับการปฏิรูปกองทัพได้แก่ร่างพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม ร่างพระราชบัญญัติกฎอัยการศึกและร่างพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรตามที่พรรคก้าวไกลเสนอตามที่พรรคก้าวไกลเสนอนะครับ นี่มัดแข้งมัดขาพรรคเพื่อไทยเลยแหละนะฮะกับอีก6พรรคด้วย มัดแข้งมัดขาเพิ่มนะสำคัญมากนะครับท่านผู้ชม นะแค่ได้ยินคำว่านิรโทษกรรมทางการคดีแสดงออกทางการเมืองนะ หลายคนก็รู้นะ หนึ่งในคดีนี้ก็คือมีคดี112อยู่ด้วย นะผิดกฎหมายมาตรา112เป็นผู้ต้องหาอยู่ 3-4 คนด้วยสสของพรรคก้าวไกลนะ แล้วก็รวมทั้งคดีทางการเมืองอื่นๆอาจจะมีเจตนาดีนะแต่ว่ามันแหลมคมมากมันล่อแหลมมาก นะ ปฏิรูปกองทัพพรบจัดระเบียบกลาโหมนี่การแต่งตั้งโยกย้ายทหาร นะสำคัญมากนะเป็นการเปลี่ยนโครงสร้างในเชิงโครงสร้างเลย นะ พระอัยการศึกกฎอัยการศึกพรบรักษาความมั่นคงภายใน 2551โอ้เปลี่ยนในเชิงโครงสร้างแล้วไปแตะเรื่องของความมั่นคงแบบเต็มๆนะครับ คงไม่มีเวลาลงรายละเอียดนะครับจริงๆเรื่อง112เนี่ยเราก็ลงรายละเอียดบ้างแล้วนะ วันนี้ทั้งผักกาดหอม นะทั้งคุณเปลวเสียเงินเขียนใน thaipost นะ ก็ลงไปอ่านดูนะครับ เอาละครับก็หมดเวลาลงตามนี้ นะครับก็คงได้สาระเพิ่มเติมส่วนหนึ่งแล้วครับ ก็พบกันใหม่นะครับในวันศุกร์จันทร์พุธศุกร์ตรงปกตรงประเด็นนะครับ